เราของเรานะครับ และมีสิ่งดีๆเยอะแยะมากมายนะครับที่หลายท่านได้เรียนรู้ไม่เคยเห็นนะครับและนี่คือภาพบรรยากาศของการจัด
ยิ่งใหญ่อลังการ อบต.แม่สลองในจัดงานประเพณีโล้ชิงช้าชนเผ่าอาข่าประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เมื่อเร็วๆนี้ณลานพระสยามเทวาธิราชบ้านสามแยกอีก้อหมู่ ยี่สิบสี่ ตำบลแม่สลองใน อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย ว่าที่ร้อยตรีกรกฎประเสริฐวงศ์นายอำเภอแม่ฟ้าหลวง เป็นประธานเปิดงานเทศกาลโล้ชิงช้ากระทุ้งกระบอกไม้ไผ่บ่อช่องตุประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สลองในร่วมกับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอแม่ฟ้าหลวง จัดขึ้นระหว่างวันที่ สามถึงสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีนายปิยเดชเชิงพิทักษ์กุลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สลองในนำส่วนราชการผู้นำชุมชนพี่น้องชนเผ่าอาข่าในพื้นที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงที่ต่างพร้อมใจแต่งกายด้วยชุดประจำเผ่าอย่างสวยงามเข้าร่วมงานกว่า หนึ่งพัน คนท่ามกลางนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างประเทศให้ความสนใจร่วมชมวิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณีของกลุ่มชาติพันธุ์ชนเผ่าอาข่าจำนวนมากโดยบรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความคึกคักมีการแสดงกระทุ้งกระบอกไม้ไผ่หรือบ่อช่องตุของหมู่บ้านต่างๆการแสดงประกอบเพลงอาข่าการแสดงของวงดนตรีนักร้องชื่อดังชนเผ่าจากประเทศไทยและสปป.ลาวการจำลองวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องหกชนเผ่าการละเล่นชิงช้าสวรรค์โบราณและการโล้ชิงช้าซึ่งเป็นไฮไลท์ของงานที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวและพี่น้องชนเผ่าที่เป็นวัยหนุ่มสาวร่วมเล่นโล้ชิงช้ากันอย่างสนุกสนาน ทั้งนี้ประเพณีการโล้ชิงช้าเป็นประเพณีวัฒนธรรมของชนเผ่าอาข่าที่สืบทอดกันมาแต่บรรพบุรุษในอดีตมีการจัดงานประมาณ สามสิบ วันแต่ภายหลังได้ปรับเปลี่ยนให้มีความเหมาะสมเหลือเพียง สี่ วันคือวันตักน้ำศักดิ์สิทธิ์วันสร้างเสาชิงช้าวันพิธีกรรมเลี้ยงผู้เฒ่าผู้แก่และวันสุดท้ายคือวันเล่นชิงช้าซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการจัดประเพณีให้กับผู้หญิงที่จะแต่งตัวประดับประดาด้วยเครื่องแต่งกายอย่างสวยงามเพื่อโล้ชิงช้านอกจากนี้ประเพณีโล้ชิงช้ายังจัดขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองให้พืชพันธุ์ที่จะได้เก็บเกี่ยวไว้บริโภคอีกด้วยโดยตลอดการจัดงานยังคงความเป็นเอกลักษณ์ประเพณีที่ยึดถือปฏิบัติสืบทอดกันมาแต่โบราณ ด้านนายปิยเดชเชิงพิทักษ์กุลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สลองในกล่าวว่าเทศกาลโล้ชิงช้ากระทุ้งกระบอกไม้ไผ่ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่สลองในได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกๆปีในช่วงปลายเดือนสิงหาคมถึงต้นเดือนกันยายนโดยความร่วมมือของชุมชนสมาคมอาข่าแห่งประเทศไทยภาครัฐและเอกชนเพื่อร่วมกันอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีชนเผ่าสร้างชุมชนให้เข้มแข็งสมัครสมานสามัคคีให้ชนเผ่าได้มีพื้นที่ในการแสดงวัฒนธรรมประเพณีรวมทั้งปลุกจิตสำนึกให้เยาวชนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นตลอดจนเป็นการพัฒนาส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอีกด้วยนันทกรตาติรายงาน